สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็นคลิปแจกอั่งเปาอีกแล้วใน EP ที่ 103 นะสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเราใน EP ที่ 103 นะ เพียงแค่เพื่อนๆเม้นทำตามกิจกรรมของเราเพียงแค่นั้นนะครับ ก็สามารถรับเงินเข้า truemoney Wallet ไปได้แล้ว อยู่ที่ 5 วอใน EP ที่แล้วนะ ใน EP นี้ก็แจกเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีก่อนอื่นเดี๋ยวเราทำการแจกสำหรับผู้โชคดีกันก่อนนะทุกคนนะบางคนสงสัยพี่แจกจริงไหมแจกจริงนะนี่สังเกตดูนะเป็นเบอร์ truemoney Wallet นะทุกคนสำหรับผู้โชคดีนะสำหรับตรงนี้ถ้าใครเป็นผู้โชคดีผมก็จะเม้นแบบนี้นั่นเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ผมได้ทำการก๊อปชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะทำการกดคลิกยืนยันการโอนเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถทำได้ไหมนี่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการชำระเงินนะทุกคนหรือทำการแจกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแจกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้เป็น EP ที่ 103 นะทุกคนช่วงเวลา 18:07 น.นะเวลาที่ทำการแจกไปนั่นเองนะครับตอนนี้ก็น่าจะได้รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นผู้โชคดีนะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะทุกคนเพราะเราไม่ค่อยแจกนั่นเองนะทุกคนแต่ก็ยังมีคนเม้นเหมือนเดิมเราก็แจกเหมือนเดิมนั่นแหละนะสำหรับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมเม้นเป็นคนแรกเพียง1ท่านเท่านั้นนะเพียง1ท่านเท่านั้นนะครับฟังกติกาให้ดีนะสำหรับตรงนี้นะให้เพื่อนๆพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับย้ำเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะและไม่เอาตัวเลขนะทุกคนไม่เอาตัวเลขนะทุกคนถ้าผมพิมพ์ตัวเลขเข้าไปก็คือไม่เอานะและมีตัวพิมพ์เล็กด้วยไม่เอานะเอาเฉพาะตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเล็กเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดถ้าเป็นตัวเลขไม่เอานะตัดทิ้งไปได้เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ใส่ตามนี้ได้เลยนะทุกคนใส่ตามนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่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  นี่ นี่ใส่ตามนี้ไปได้เลยนะ ก็บอกกติกาไปแล้วนะสำหรับใครที่พลาดก็ต้องรอติดตาม EP หน้านะต้องรอติดตาม EP หน้านะ ตัวไหนลงไปดีเอาตัวไหน เอา U แล้วกันใส่ U แล้วไปนะทุกคนหลังจากนั้นมีอีกหนึ่งตัวมีหนึ่งตัวเอาตัวไหนดีเอาเป็น P แล้วกันนี่ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยใส่ตามนี้นะทุกคนเรียงลงมาได้เลยนะเรียงลงมาได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับก็ตามบรรทัดนะทุกคนไปทางนี้นะนี่ไปทางนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อยละกันเปลี่ยนสีสักหน่อยละกันนะนี่ไปทางนี้แล้วก็เอาตรงนี้มาทางนี้นะทุกคนพิมพ์ลงมาด้านล่างได้เลยต่อกันลงมาด้านล่างนะทุกคน นี่ค่อยๆต่อลงมาด้านล่างนะ ถ้าอยากให้เห็นภาพชัดก็ตามนี้เลยแหละนะทุกคนฟ้า พิมพ์มาแล้วก็พิมพ์มาตรงนี้นะทุกคนอ่ะต่อกันมาได้เลยนะทุกคนพูดง่ายๆก็ประมาณนี้นะก็ย้อนไปดูคลิปได้นะทุกคนตอนนี้ก็เละไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมของเรามีกิจกรรมง่ายๆแค่นี้นะ EP ที่แล้วก็แจกไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้นะมาดู EP นี้ใครจะเป็นผู้โชคดีรอติดตามวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการอัปเดตแจกอยู่นะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ